ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KEQDUO กันนะครับ
ก็โดยวันนี้นะครับ เราจะอยู่ในช่วงวิจารณ์หนังใน EP ที่ 2 นะครับ
โดยเราจะรีวิวหนังเรื่อง Shutter Island เกาะนรกซ่อนทมิฬครับ
Welcome to Shutter Island. You are hereby required to surrender your firearms.
We are duly appointed federal marshals.
But during your stay, you will obey protocol. Is that understood?
ก็โดยเนื้อเรื่องย่อนะครับ มีตำรวจ2คนครับ ได้รับคำสั่งครับมาจากศาลกลางครับว่าให้ไปค้นหาผู้ป่วยนักจิตที่หายไปในเกาะ Shutter Island ครับ ซึ่งในเกาะ Shutter Island ก็จะเป็นโรงพยาบาลรักษาคนที่มีอาการทางจิตครับเนื้อเรื่องย่อก็จะประมาณนี้ครับ เพราะว่าถ้าพูดเยอะก็จะ spoil ค่อนข้างเยอะครับ พูดอะไรไม่ค่อยได้มากครับ เราจะมารีวิวความรู้สึกหลังดูกันครับ ก็อันนี้จะเป็นรีวิวแบบโดยที่ยังไม่ spoil ตัวหนังนะครับ เต็ม 10 ครับ ผมให้ 9 ครับ ก็การที่ได้ 9 นี่คือผมต้องบอกไว้ก่อนเบื้องต้นก็คือ ผมมีโอกาสได้ดูตั้งแต่สมัยที่แบบโอ้โหหนังเข้ามาช่วงแรกๆเลยครับ ก่อนที่มันจะมาฉายใน Netflix ในช่วงนี้ฮะ ก็คือดูตั้งแต่แบบเมื่อ 10 ปีก่อนที่แล้วฮะ แล้วผมดูแล้วแบบผมจำฝังใจจริงๆเลย มันจบได้แบบหักมุมแบบว้าวแบบไม่เคยดูหนังอะไรที่หักมุมเท่านี้มาก่อนเลย ก็ได้มีโอกาสได้มาดูอีกรอบตอนที่ Netflix เอามาฉายอีกรอบครับ ความรู้สึกที่ได้ดูอีกรอบก็ยังถือว่าทำได้ดีมากเลยครับ แต่ว่าความรู้สึกที่ผมได้ดูรอบที่2ทำให้แบบไม่เท่ารอบแรกครับ เพราะเราก็จะรู้ว่ามันมีเบื้องหลังอะไรบ้าง แล้วก็มันมีฉากหักมุมอะไรบ้างฮะซึ่งผมจำฝังใจจริงๆครับ ผ่านมา10 ปีแล้วผมก็ยังไม่ลืมครับ คะแนน 2 คะแนนนี่คือผมยกให้กับ Leonardo เลยครับ เพราะว่า Leonardo เล่นได้ดีมากฮะ เรียกว่าเป็น the แบกของหนังจริงๆฮะ แสดงได้ดีมากครับ เป็นเรื่องที่ผมดูแล้วสมัยนั้นผมก็ว่าเขาควรได้ออสการ์ตั้งแต่เรื่องนี้แล้วครับ มาเพิ่งได้ตอน The Revenant นะ แสดงได้ดีมากครับ 2 คะแนนก็คือให้ Leonardo ไปเลยครับ ส่วนอีก 2 คะแนนครับ ผมให้การดำเนินเรื่องครับ มีการใส่ฉากปริศนาทำให้เราสงสัยและแบบทำให้เราไขว้เขวกับมันอยู่ตลอดเวลาครับว่าอะไรคือความจริงครับ แต่ผมว่ามันอาจจะเป็นข้อเสียนิดๆหน่อยๆก็คือตรงที่ว่าเขาใส่มาเยอะมากเกินไปหน่อยครับทำให้คนดูงงนะก็ถ้าลดมานิดนึงกำลังดีไม่ต้องแบบเยอะขนาดนี้ก็น่าจะทำให้เราเข้าใจในตอนจบมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อะหนังเรื่องนี้คนดูครั้งแรกจะไม่ค่อยเก็ตครับ อีก 2 คะแนนต่อมานะครับ ผมยกให้กับการทิ้งปริศนาปมครับ ปมเนี่ยต่างๆเนี่ยคือแบบลุ้นให้เราอยากรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรอะไรอะไร แล้วแบบปมมันน่าค้นหาครับว่าเราไม่รู้จริงๆฮะปมมันน่าสงสัยครับ แล้วก็ตัวละครก็ทิ้งปมไว้ค่อนข้างเยอะฮะ ข้อดีของ2คะแนนนี้ก็คือปมน่าติดตามฮะ อันนี้ก็6คะแนนแรกนะครับ 3คะแนนต่อมานะครับ จากเมื่อกี้นี้ที่6คะแนนนะครับ 3คะแนนตอนนี้คือผมขอยกให้กับการหักมุมครับ บทดีมากๆครับ แล้วก็ ฉากหักมุมเรียกว่าหักกันแบบหน้าแตกกันเลยครับแบบไม่ไว้หน้ากันท่านผู้ชมเลยครับบทเขียนดีจริงๆครับแต่ก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับมันมีฉากสับสนค่อนข้างเยอะครับเราเลยดูครั้งแรกอาจจะไม่ get ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือเท็จฮะผมดูครั้งแรกอย่างที่บอกครับ10 ปีแล้วครับผมจำได้จริงๆอะแบบจำได้ขึ้นใจเลยว่าสุดท้ายแม่งเป็นแบบนี้นะเรียกได้ว่าดีมากเลยครับ อีกอย่างนะครับตอนจบถือว่าจบแบบนี้ผมว่ามัน work ฮะแบบมันไม่จบแบบทื่อๆฮะมันจบแบบทิ้งปริศนาว่ามันคืออะไรมันยังไงมันยังใช่ไหมหรือไม่ใช่ขอยกให้ฉากจบที่ว่าสุดครับก็ซื้อฮะว่าฉากจบเข้าใจแล้วครับว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรต่อไปนะครับก็จะเป็นการรีวิวโดย spoil นะครับใครที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับก็ผมขอแนะนำให้ไปดูก่อนเลยนะครับไม่อยากให้พลาดจริงๆฮะ ก็ค่อยกลับมาฟัง spoil ก็ยังได้นะครับเริ่มต้นกันโดยนายตำรวจ2ท่านนี้ถูกให้มาหาคนไข้ที่หายไปในเกาะใช่ไหมครับตอนแรกก็มาสืบสวนแบบมันก็เป็นเนื้อเรื่องทั่วๆไปแต่เป็นการปูตอนแรกได้แบบน่าสงสัยมากครับแบบว่าตัวละครทุกคนก็คือมีความแบบมองพระเอกแบบด้วยความแบบอึดอัดมีพิรุธฮะตั้งแต่ตัวพระเอกกับคู่หูพระเอกก้าวลงมาจากเรือแล้วต่อไปก็คือจะเป็นการที่พระเอกก็พยายามไขสืบคดีว่าคนไข้ที่หายไปคนนั้นคือใครครับถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคครับแต่อย่างที่ผมบอกไปครับ คือเขาใส่ฉากให้มันสับสนเยอะเกินไปครับจนตอนสุดท้ายเราจะแยกไม่ค่อยออกว่าอะไรคือความจริงแต่มันก็เป็นข้อดีฮะมันหลอกเราซะแบบเดี๋ยวอันนี้ใช่เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่พยายามพลิกไปพลิกมาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับก็หลังจากที่พระเอกสืบนู่นสืบนี่ไปเรื่อยๆนะครับพระเอกลงไปหาคู่หูของเขาตอนที่เขาคิดว่าคู่หูตกลงหน้าผาไปเขาได้ไปหาแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเขาเห็นภาพหลอนนะแบบว่าเห็นภาพหลอนเป็นตุเป็นตะว่าแบบมีคนไข้คนนี้จริงๆฮะซึ่งคนไข้คนนี้ก็จะเป็นคุณหมอด้วยครับแล้วก็สร้างเรื่องคุณ background คุณหมอได้ค่อนข้างดีครับว่าแบบเขาเป็นคุณหมอแล้วแบบอยู่ดีวันหนึ่งก็คือไปตรวจเจอว่าโรงพยาบาลนี้สรุปมันเป็นนาซีอะไรขึ้นมาจริงๆผ่าตัดสมองเพื่อที่จะล้างสมองให้กลายเป็นซอมบี้เอาจะเอาไปใช้เป็นทหารครับก็เรียกได้ว่าตอนนั้นผมดูแล้วครั้งแรกก็อ๋อหนังคงจะจบแบบนี้แหละ แต่สุดท้ายพระเอกอาการหลอนไปเองฮะเรียกว่าหลอนแบบ background อะไรมาครบเวอร์วังเลยครับหลังจากนั้นพระเอกก็เชื่อว่าคู่หูโดนจับไปโดนทดลองแล้วแน่ๆครับเพราะว่าไปถามแต่ละคนแล้วแต่ละคนก็บอกว่าพระเอกมาคนเดียวครับไม่มีคู่หูมาด้วยครับอันนี้อาจจะเป็นจุดข้อเสียครับผมว่าพระเอกมันดูหวงคู่หูเกินไปมันคนดีเกินไปฮะจริงๆถ้าเกิดพระเอกมี background ที่เลวร้ายขนาดนี้ผมว่าเขาควรจะหนีไปออกจากเกาะไปโดยทิ้งคู่หูของเขาไปแล้วนะครับถือว่าพอมองข้ามได้ครับก็ดังนั้นก็หลังจากนั้นก็เป็นการที่พระเอกก็พยายามเรียกร้องความสนใจกับทางโรงพยาบาลก็โดยการระเบิดรถผอ.
ซึ่งผมว่าไอ้ฉากนี้มันไม่จำเป็นต้องระเบิด อย่างที่บอกครับบางฉากมันไม่จำเป็นต้องใส่มาผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นนะ มันดูยืดไปหน่อย แล้วก็มันจะมีช่วงก่อนหน้านี้ก็คือได้เข้าไปในโซนคนไข้ก็จะมีโซน A โซน B โซน C ฮะ ซึ่งเข้าไปก็คือไม่เจอฮะ แต่มีไปโซน C เนี่ยไปเจอกับคนที่พระเอกรู้จักฮะว่าแบบเคยหายตัวไปแบบมารักษาที่นี่แล้วก็โดนหายตัวไปฮะ แล้วไอ้คนเนี้ยก็พูดซะแบบให้พระเอกมันเชื่อว่าที่โรงพยาบาลนี้มันไม่ แล้วก็พูดว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเพราะพระเอกเป็นคนทำเขา อันนี้ก็เรียกว่าเขามีการใช้คำที่แบบว่าหลอกครับแบบว่าพระเอกทำเขาก็คือทำเขาจริงๆฮะนี่ก็ถือว่าดีฮะ ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนส่งเขามาแล้วก็โดนขังไว้อยู่ที่นี่ทำให้เขาโดนเป็นแบบนี้ ก็เรียกว่าอันนี้ก็จุดดีฮะที่ทำให้เราหลอกให้เราเชื่อว่าตอนแรกพระเอกมัน believe แบบนี้แล้วก็เราก็เลย believe ตามเขาแล้วสุดท้ายก็มาหักมุมอีกทีฮะจากนั้นก็พระเอกไปหาคู่หูที่ตึกหอคอยประภาการนะครับว่าที่เนี่ย มันคือ เป็นที่ผ่าตัดสมองเพื่อให้กลายเป็นซอมบี้ทหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกได้ว่าหลังจากนั้นพระเอกก็พยายามขึ้นไปที่ตึกแล้วก็สุดท้ายก็ไปเจอผอ.ฮะผอ.ก็ได้เฉลยความจริงทุกอย่างเรียกได้ว่าเป็นการเฉลยความจริงที่ โอ้โห สุดจริงๆครับทำได้ดีมากครับคือผมไม่คิดว่าพระเอกจะกลายเป็นคนไข้คนที่67คนนั้นครับเรียกได้ว่าอึ้งกันไปตามๆเลยครับแล้วตอนแรกก็คิดว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ก็ได้นะแต่พอฉากคู่หูเดินมาด้วยเนี่ยและคู่หูเป็นคนบอกว่าเป็นคุณหมอของพระเอกที่คอยดูแลมาตลอดเป็นคุณหมอที่ดูแลคนไข้คนที่67แล้วก็หายตัวออกไปในช่วงแรกโอ้โหเรียกว่ายิ่งเป็นการตอกย้ำพระเอกครับอีกครับว่าพระเอกนั้นอาการหลอนจริงๆฮะจนเกือบเหมือนบ้าเลยจริงๆฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ออกอธิบายสาเหตุว่าทำไมพระเอกถึงสร้างเรื่องแบบนี้ขึ้นมา เรียกได้ว่าผมว่าเขาก็สร้างเรื่องได้โอเคนะครับว่าทำไมพระเอกถึงสร้างเรื่องในความคิดของเขามาเป็นแบบนี้ว่าเขาเป็นตำรวจแล้วก็มาหาคนไข้อะไรอย่างนี้เพราะว่า background ของเขาในเรื่องจริงๆอะที่เขาเจอคือมันก็ค่อนข้างหนักจริงๆฮะเขาต้องสูญเสียลูกไปโดยการที่ภรรยาเขาเป็นคนฆ่าลูกทั้ง3คนของเขาแล้วก็สุดท้ายพระเอกก็รักภรรยามากๆก็จริงฮะแต่สุดท้ายครับเขาก็รับไม่ได้จริงๆที่ต้องเสียลูก3คนนั้นไปทำให้เขาต้องลงมือปลิดชีพชีวิตเธอนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าเธอบอกว่าให้ช่วยเธอหน่อยปลดปล่อยเธอหน่อยยิ่งกระตุ้นให้พระเอกต้องลงมือทำฮะแต่ผมไม่เข้าใจนะครับอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียว่าทำไมพระเอกถึงไม่พาไปหาหมอตั้งแต่แรกนะแต่หนังก็พยายามชี้ให้ชัดให้มันให้ชัดเจนแล้วนะครับว่า พระเอกอะผิดนะ ไม่ถ้าพาไปหาตั้งแต่แรกอะลูกเขาไม่ตายหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแต่ละคนก็มา flashback บอกว่าคุณน่าจะช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะช่วยได้ก็ ถือว่าทำได้ก็โอเคฮะ แต่ว่าก็ไม่น่าเข้าใจอะถ้าภรรยาเป็นหนักขนาดนี้พระเอกก็ควรพาไปหาหมอป่ะครับอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าพระเอกติดเหล้าสุราหนักมากด้วยนะมั้งฮะเขาเลยเป็นคนที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากขึ้นนะแล้วพอเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปปุ๊บก็เลยทำให้เขาสร้างโลกจินตนาการของเขาขึ้นมาอีกโลกหนึ่งนะครับ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับเนื้อเรื่องก็สำหรับข้อเสียก็คืออาจจะมี เรื่องมันยืดไป ผมว่าบางฉากตัดทิ้งได้ไม่จำเป็นต้องใส่มา ถ้าตัดให้มันรวบกระชับมากกว่านี้ มันก็จะน่าจะเข้าใจมากกว่านี้ฮะแล้วสุดท้ายนะครับตอนจบเรียกว่าจบได้ดีครับผมค่อนข้างชื่นชอบนะเนื่องจากว่าพระเอกอ่ะก็ถูกผอ.กับคุณหมอนะฮะถาม ว่าเขาเป็นใครจริงๆเหมือนแบบคะยั้นคะยอให้พูดความจริงนั้นออกมา ก็เหมือนสุดท้ายพระเอกก็ยอมรับความจริงแล้วพูดตัวตนจริงๆของเขาออกมาแล้วก็พูดเหตุการณ์ทั้งหมดจริงๆออกมา แต่เหมือนสุดท้ายก็คือคุณหมอเคยบอกพระเอกไปแล้วว่าเขาเคยหายแล้วรอบหนึ่งแล้วเขาก็กลับมาเป็นอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เขาก็เลยต้องรักษาโดยการที่ปล่อยให้พระเอกอยู่ในโลกของจินตนาการของเขาไปเพื่อที่จะพิสูจน์ได้ว่าโลกของเขาอ่ะมันไม่เป็นจริงเรียกได้ว่าสุดจริงฮะก็ทำให้พระเอกตาสว่างแล้วผมคิดว่าเขาอ่ะตาสว่างจริงๆฮะท้ายก็มาจบด้วยตรงที่ว่าพระเอกนั่งอยู่กับคู่หูแล้วคู่หูก็จะปกติคู่หูก็จะเรียกพระเอกว่าบอสเขาจะถามบอสสรุปจะเอายังไงต่อถ้าเกิดมาแนวนี้ก็แปลว่าถ้าพระเอกตอบไปก็คือเรียกได้ว่าพระเอกนั้นยังอยู่ในโลกจินตนาการอยู่ครับแต่ถ้าพระเอกตอบกลับไปว่าเขาเป็นหมออันนั้นก็แปลว่าเขาหายจริงแล้วครับแต่กลับกลายเป็นว่าพระเอกก็ตอบไปว่าพระเอกก็ตอบรับคำของคู่หูไปครับว่าเขายังเป็นบอสอยู่แต่ครับแต่มันไม่ได้จบเพียงแค่นั้นนะคำพูดสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้ก่อนจะอยู่เป็นคนเลว หรือว่าจะตายอย่างเป็นคนดีฮะก็จะพูดอารมณ์ประมาณนี้ฮะก็เรียกได้ว่าทำให้คุณหมออึ้งไปเลยครับว่า พระเอกนั้นรู้ตัวแล้วจริงๆว่าตัวเองนั้นเป็นอะไรยอมรับว่า ไม่เชิงยอมรับเหมือนยอมรับไม่ได้ว่าตัวเองเป็นอะไรฮะ ก็ไม่อยากอยู่โดยการเป็นคนเลวฮะเขาอย่างน้อยเขาก็ยอมโดนล้างสมองดีกว่าฮะอะไรประมาณนี้นะครับก็คืออารมณ์เหมือนอยากตายด้วยเป็นการเป็นคนดีครับไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปกับความเป็นจริงอันที่โหดร้ายนะครับอันนี้ก็น่าแปลกนะครับว่าทำไมคุณหมอถึงไม่ไปคุยกับพระเอกต่อให้มันจบว่าเอ๊ะอะไรนะอะไรนะสรุปยังไงนะมันจริงหรือไม่นะฮะปรากฏว่าคุณหมอก็ปล่อยให้ไปกับผอ.ไปผ่าตัดสมองฮะก็เรียกได้ว่า จบค่อนข้างดีครับแต่ก็อย่างที่บอกฮะทำไมคุณหมอไม่ไปถามไม่ไปคุยให้กับพระเอกให้มันเคลียร์ไปว่าไอ้นี่เมื่อกี้พูดออกมามันคืออะไรนะอะไรอย่างงี้ฮะโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับให้9เต็ม10ครับก็ท่านผู้ชมคิดว่าหนังเรื่องนี้ควรได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมคิดว่าพระเอกไม่ได้เป็นบ้า หรือพระเอกเป็นบ้าจริงๆ ก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับหรือท่านผู้ชม ชอบฉากไหน และเห็นด้วยไหมกับการกระทำของพระเอกอะไรหรือว่าการตัดสินใจของพระเอกอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับ ก็รายการนี้ก็จะเป็นการรีวิว โดยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวครับ ก็ไม่ได้ต้องการสร้างความแตกแยกหรือสร้างความร้าวฉานนะครับ ก็ทุกคนก็อาจจะมีหนังที่ชอบและไม่ชอบไม่เหมือนกันนะครับ เราก็จะแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ แต่ว่าเราจะไม่ก้าวก่ายไปว่าเรื่องนี้มันแย่นะ คุณต้องมาเชื่อเหมือนผมว่ามันแย่ เอ้ยเรื่องนี้มันดีนะ คุณต้องเชื่อเหมือนผมว่ามันดีฮะ ก็ถ้าผมบอกว่าดี ส่วนคุณบอกว่าไม่ดี เราก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับว่า เนี่ยนะ มันดีตรงนี้นะ มันไม่ดีตรงนี้ ผมว่ามันอย่างนี้มันดีกว่าครับ เพราะว่าอย่างนี้ก็คือ เรียกได้ว่าประชาธิปไตยจริงๆครับ เราก็จะเคารพความคิดเห็นคนอื่นกันนะ แล้วก็รับฟังคำพูดของคนอื่นกันครับ ก็ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ส่วนวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ